เอาครับด่านที่สิบแปดเลยนะครับเฮ้ยนี่มัน กูจำชื่อมึงได้โกแซมผู้ไม่มีวันตายครับกูจำชื่อมึงได้ฉายามึงด้วย ต้องมีอุลตร้าเซเว่นมาร่วมแน่เลยดูจากสภาพ ทำไมผมถึงคิดว่าเป็นอุลตร้าเซเว่นก็เพราะว่าในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเมบิอุสน่ะนั่นแหละ อุลตร้าเซเว่นน่ะนั่นแหละได้ออกมาช่วยเมบิอุสสู้กับไอสัตว์ประหลาดโกแซมตัวนั้น ก่อนอื่นเราจะให้ไกย่าเราจะเอาไกอาหรือว่าเอาเอ็กตี้ดี ไกอาเน้นตี เอ็กตี้กันดีกว่าเอาเดินเอาเดินไว้ก่อน เอาเดินเอาเดินเร็วไว้ก่อนครับ โอเค อ่า เจอโกแซมแล้วครับคุมไม่มีวันตาย เราต้องจัดการมันแบบยังไงดีทำให้มันแบบเออตัดให้แม่งตัวขาดก่อนก็ได้และหาใครก็ได้อะมายิงแม่งอีกทีนึงไง ทำยังไงก็ได้ฮะให้แม่งไม่ให้เหลือแต่เศษไม่ให้เหลือแม้แต่เศษฝุ่น และเราก็ได้เอ็กตี้เข้าทีมครับเฮ้ยใครเข้าทีมอีกคนวะ เหมือนจะถูกแช่แข็งไว้นะ ก็ไม่รู้สินะ นี่อุลตร้าแมนแม็ก เยสอุลตร้าแมนแม็กมาเองครับ แม็กแม็กแม็กบางคนก็อาจจะว่านะว่าอุลตร้าแมนแม็กเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนที่มาจากซีรีส์เก่าไม่เก่าครับมาก่อนเมบิอุสไปได้แป๊บเดียวเองแล้ว อุลตร้าแมนแม็ก โดนแช่แข็ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอสัตว์ใครทักเฟซไว้เฮียชอบทักผิดเวลาจังนะเฮีย เงมงำเงมงำอุลตร้าแมนแม็กกูโดนแช่แข็งแล้วครับแหม โดนแช่แข็งอยู่ตรงนี้นะ แล้วจะเหลือพื้นที่ไว้เยอะๆทำมะเขือติ่งอะไรครับเนี่ย อ่ะ อยู่คู่กันเอ็กตี้เอ็กตี้มึงมาครั้งแรกมึงไปบู๊เลย ทำไมผมถึงเลือกเอ็กตี้แทนไกอาก็เพราะว่าเอ็กตี้มันเดินเร็วไงครับ หาอะไรมาแทนเซโร่ไงครับ เนี่ยโอ้โห เดินได้ทั่วทุกสารทิศ เฮ้ยไอเบมล่า ไม่ใช่ไทยแลนด์กับโกแซมหมื่นหกกับหมื่นเจ็ด มี buff อะไรมั่งวะ เพิ่มป้องกัน max เอช พี เพิ่มเลือดเต็มแน่เลยเฮียดูจากสภาพทักมาอีกแก มาต่อต่อต่อ โกแซมนะกล้วยหอมแช่แข็งผู้ไม่มีวันตายเอามาแก มาทักได้ทุกเวลาเลยนะคะแม่ เฮ้ยเราเต็มเออเล่นเต็มจอหนุก เราต้องลุ้นอย่างเดียวนะครับจะได้ เอส พี เต็มทุกคนหรือเปล่าหรือได้แค่คอสมอส แต่ที่ต้องให้ลุ้นกว่านั้นก็คือให้เมบิอุสเก็บครับ อุ้ยนั่นไงแม่งเดินมาแล้ว เมบิอุสกูไม่เกี่ยวอะไร นั่นไงโกแซมยืนอยู่นิ่งๆครับดีแล้วกูจะได้บวกกูจะได้บวกกับไอ้ไทแลนด์ตัวเดียวก่อน ดูเลือดแม่งซะด้วยไม่ตลกนะเนี่ย เยี่ยตบธรรมดาห้าร้อยเหรอ น้อยจังวะ อ่ามาบังไว้ก่อน เอ้ยฟังเสียงก็รู้ว่าเอ้ย อ้าวไปตั้งป้องกันชิบหายเลย กูไม่รู้กูคือเอส ท่าอะไรวะหน้าลองว่ะ เข้าสองพันด้วยหน้าลองหน้าลอง อ๋อ ใคร ชิง เงียม โอเค เอ่ม คอสมอสไม่รู้คอสมอสไม่เกี่ยว คอสมอสแค่ไปกวนตีนเขาเฉยๆงือไม่ตอบเลยเยี่ยมไม่เกี่ยวไปอ่านแล้ว อ่ะ ฟังอู้ยเต็มเต็ม เบบี้โอชับลุ้นครับ อ้าวชิปหายละผิดอีกตัวหนึ่งน่าเพิ่มทุกคนครับเพิ่มทุกคนโอเคต้องให้เมบิอุสเก็บนะเนี่ยแม่ ไอโกแซมอีกแล้วครับอุลตร้าแมนแม็กก็โดนแช่แข็งมาเป็นตัวถ่วงทำเผือกอะไรเนี่ย อ้าวเสร็จกูละทีนี้ หนึ่งเปลี่ยนร่างก่อน จะได้บัฟให้ตีแรงทุกคน ชั่ว นี่แหละถ้าไม่ตายแน่นอนอันไหนไม่รู้อ่ะอันไหนใช้ เอส พี เยอะถ้าไม่ตายอ่ะเห็นไหมนี่ถ้าไม่ตายจริงด้วย ผมไม่ค่อยดูอุลตร้าแมนเอ็กตี้เยอะนะฮะแม่งแบบ หน้าตาแม่งแปลกๆอ่ะเออเอาง่ายๆตัวไหนหน้าตาแปลกๆไม่ค่อยจะดูเยอะนะฮะ สองห้า ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าสักทีเว้ยสัตว์กูอยู่ตรงนี้ก็ได้ ยิงแม่งเลยหมั่นไส้ไอ้เหี้ย เฮ้อ เต็มๆครับแหม่สองพันเจ็ด โกแซมก็ยังไม่เดินนะเราไม่ต้องห่วงมันหรอก พันสี่เองเหรอ เออ คอสมอสยังแรงซีอยู่ อย่าไปไอ้นี่เลย อย่าไปสนใจเลยนะ คอสมอส โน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  ยิงแม่งดีกว่า อ้าว ยิงไม่โดนอีก ไทยแลนด์เดินแล้วครับ นั่นจะเดินไปตีเมบิอุสแน่เลย ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก กูบัฟโจมตี เอ๊ะ ว่าแต่อีกอันนึงอยู่ไหนวะ ไม่บอกนะว่ากูเก็บไปแล้ว อ๋อ อยู่นี่เอง เอ็กตี้ครับ มึงยังไม่เก่งพอ มึงมานี่เลย เชี่ยว ไข่ ไข่ที่แปลว่าว่าวผิด ไม่ใช่แหละ กูไม่รู้ กูคือไดนา เก้าร้อยเองเหรอ ทำไมน้อยจุงเบย จุงเบยพองอีเหี้ย ฮะ เอ่อ ดูจากสภาพแล้วเราควรที่จะให้ เอ่อ เอส ส่วนเรื่องมึงของมึงนะไดนา มึงให้ตัวเองทีหลังก็ได้ คิดจะตีเมบิอุสเหรอ เฮ้อ ไม่ได้แดกหรอก ชิงเข้าไปเลยห้าร้อยน้อยจุง เชื่อแม่งต้องไปตีเมบิอุส อ้าว มาตุยหลังเอ็กตี้เนี่ยนะ เพื่อ ถามแค่นั้นแหละ เพื่อ ไม่รู้ว่ามันจะทำเพื่อใคร สองพันเจ็ดนะฮะ สี่พันนะฮะ สี่พันดีฮะ เรายอมเสียทั้งหมดฮะ ลุยแม่งเลย อ๋อ บุ้ม ไอ้นั่นไม่เดินหรอกฮะ จนกว่าไอ้ ไอ้นั่น ไอ้ไทยแลนด์จะตาย เอ้ย เสียงมึงเหี้ยมาก เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเอง อันนั้น X อันนี้ S S ที่มันเป็น เอ่อ พี่ของลูฟี่ป่ะ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ว้าว โอเค เคลียร์หมดแล้ว อะไรวะ เหลือแค่มึงอะ ไอโกแซม ชิบหายแล้ว เพิ่มไม่ถึง ไปไม่ถึงครับ เรายืนอยู่ตรงนี้แหละ บาย ยี่นี่แหละ โอเค เพิ่ม color timer ฮะ ถึงจะไม่จำเป็น เดินแล้วครับ เดินแล้วครับ มา ไดนา speed สองร้อยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมผมถึงเฮ้ยรู้ไหมครับ เพราะว่า เอฟ พี เอส มันตกไง แม่ง รวมตัวกันเป็นเกลียวดีกว่า เพิ่มให้ เมบิอุสอีก โอเค มันจะไม่จำเป็นแล้วก็เหอะ ฮิวช่วยอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้ โอเคไป เอ็ดมา เทิร์นเอ็ดเพื่อ ชิบหายแล้ว เอาป้องเอาป้องกันไปให้ไม่ถึง อ่า ไม่เดินนะ โอ้แม่งป๊อตนี่หว่า บัฟป้องกันให้ตัวเองกันครับ เอสไม่กลัว เอจะบู๊ เข้าไปแล้วครับ สามพันสอง ครับ ต้องไปดูกันนะครับ เฮ้ย โอ้ ว้าว เอ้ย เต็มเต็มครับ สามพันห้า ใครบอกเป็นเอดวะ เอาไปเลยครับ เมบิอุส ทุกคนเลือดเต็มหมดนะฮะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะไม่ใส่ buff ไม่รู้ว่าใส่ buff ไม่ใส่ buff ตีแรงใส่ตัวเองเพื่ออะไร โอเค คอสมอสไม่กลัว ตอนนี้คอสมอส คอสมอสจะบังไว้ครับ โกแซมก็จะเดินมาตีคอสมอสครับ เชื่อกู เห็นไหมครับ เกือบหมดหลอดนะครับ เกินครึ่งหลอด เข้าไปสองพันน่ะ เยอะ สองพันเก้า สามพันสอง สามพันสอง สิครับ ใครจะเลือกสองพันเก้าล่ะ ว้าว นี่ว้าวจริงๆ ไม่รู้ครับ ตะลุมบอลมันอย่างเดียว เฮ้ย ชิบหายลืมใส่บัฟ ช่างแม่งเหยเหยียบ พึ่งเนี่ยบัฟ มึงจะช่วยอะไรไหมเนี่ย เสียงเกมแหลกอีกแล้ว อ่ะ บัฟให้เอ็กตี้มั่ง เห็นมึงบัฟเยอะนะ สามร้อยเพื่อ ไม่รู้ว่าคอสมอสฮิลตัวเองได้ครับ ชวดเลย เข้าไปเลยครับพันเจ็ด เฮ้ยฮ่อ เข้าไปแล้วครับพันเจ็ดแม่ เอ็ดก็เข้าไปเลยนะครับ สองพันสามนะครับ แล้วมันก็จะไปตี นั่นกูว่าอะไร ไม่เป็นไรอะไม่ได้แดกครับ เมบิวสถามถึงตากูยังอะเมื่อไหร่กูจะได้สู้อะ เดินอยู่นี่แหละเออ เอ็กตี้มึงเดินหลบมามั่งก็ได้นะ ให้มันดักตีมึงในนั้นเลยก็ได้ดักตีหัวในนั้นเลยก็ได้ เรื่องนี้คอสมอสจะไม่เกี่ยง ถือว่าเราล้อมมันไว้แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าแหลกครับอย่าแหลก เอ้ยอย่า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  อย่า frame rate ตกครับ เพื่ออะไรครับ ก็ เอฟ พี เอส จะกลับมาเหมือนเดิมแม่ง ยิ่งกว่าเซโลไอวีเอาเอาเอาทักมาอีกเลย ตอบตอบทีนึงตอบทีนึงกลับตอบกลับมาทีนึงเออดีเจริญ ตกเลือดครับตกเลือด อ้าวไม่ตกเว้ย งา ทำไมอ่ะ อ้าว อ๋อ เอช พี ลด ทันแค่นั้นแหละเพื่อ ไม่เป็นไรหรอกโกแซม เราให้นายตายแบบสวยๆก็ได้ เอาไปเลย สี่พันสอง สี่พันสอง นี้ให้นายคนเดียวโกแซม บุ้ม แม่ง เลือดเหลือนิดเดียวมึงไม่เผื่อแผ่มึงตีเข้าไป สี่พัน โกแซมดองแล้วครับ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วมันต้องตีรอบนึง บอกแล้วเราต้องตีกับมันสองรอบครับโกแซมไม่มีวันตาย ก็คือต้องให้มันเป็นแบบ มันจะมีสองชีวิตครับ ตามในตามในหนังเป๊ะ เฮ้ยเพื่อเพื่อ เอฟ พี เอส ตกเพื่อใครครับ ถามเพื่อใครตอนนี้ครับ ช่วยส่งวิดีโอนี้ไปให้ถึงหวายด้วย อ่าอ่าบัฟป้องกันให้แก้ได้ตัวเอง โอเค เอครับ กูรู้ครับ มึงอยากอัดเต็มทีแล้ว ล้อมแม่งเลยครับ เอ่อ ทำไม เอฟ พี เอส ชอบตกแป๊บหนึ่ง กูทำอะไรผิด โอเค น่าจะได้แล้วครับ ก็ไม่รู้สินะตอนนี้นะฮะ ณ จุดจุดนี้นะฮะ Max เอช พี อะไรเหรอ เพิ่ม Max เอช พี ตัวเองใช่ไหมนั่นไงกูว่าแล้ว ไอโกแซม มึง อย่า อย่า แม้แต่จะคิด มึง มึง ว้าย ฟู ทำไม เอฟ พี เอส ชอบตกอ่ะ ไม่ก็แหมฮะ เมื่อกี้นะฮะ แม่งแบบ เกมดับนะครับ แหม ก็เลยลองมาเล่นใช้ไกอาเล่นด้วยดู เออ แม่งก็ เออ ใช้ได้นะ อะไรอย่างงี้ เหมือนแบบ ดี ยู เอ็กซ์ อะไรอย่างงี้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ ตายไปสองตัวแล้วนะฮะ เฮ้ย แอล ก่อนนะ พยายามตาม ให้เหมือนครั้งที่แล้วให้ได้อยู่นะฮะ ก็ทำการใส่บัฟเพิ่ม เพิ่ม speed ให้เมบิอุสนะครับ เมบิอุสจะได้หลบได้ง่าย ป้องกันก็สูงหลบก็ง่าย คิดว่าเจ๋งไหมล่ะครับ อ่า เออเข้าแค่แปดร้อยเป็นไง ตัวอื่นไม่เข้าเป็นพัน เมบิอุสมึน อ้าว ตายห่าแล้ว ใครมาตีแล้วทีนี้ นั่น เฮ้ย เมบิอุสสองตานี่หว่า เฮ้ยเผด็จศึกต้องเป็นเมบิอุสแน่เลย ดูจากสภาพ อุ้ยเผด็จศึกครับแหม ก็ใครมีวิธีซ่อมปุ่ม พี เอส พี มั่งก็บอกกันด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ แบบ พี เอส พี ผมกดปุ่มไม่ได้นะ ก็คือกดปุ่ม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมตัว โอ ตัว X ไม่ได้นะ ก็ใครรู้วิธีซ่อมก็บอกด้วยนะฮะ ไม่ถ้าแบบมีวิธีซ่อมแบบไม่ต้องไปแบบไปไปให้เขาซ่อมอะไรแบบนี้ไปให้ร้านเขาซ่อม เอาแบบเอาแบบที่ซ่อมได้ด้วยตัวเองได้อะถ้ามีวิธีก็จะได้ซ่อมได้ ก็บอกบอกกันด้วยนะครับแหมสำหรับคนที่ใช้ พี เอส พี เหมือนผมนะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใช้ พี เอส พี นะ อ่า สปีดิตสามเลยนะฮะ โอเคก็จบคลิปแค่นี้แหละ โอ้ยมาเพื่ออะไรเนี่ย